ถูกตั้งกระทู้ถามถึงบทบาทการแสดงการเป็นนางเอก ใช่ว่าแบบตั้งคำถามว่านี่สวยพอที่จะเป็นนางเอกแล้วหรอ
เฮ้ยเขาถามตายไหมปะเนี่ย
มาก
คือฉันเห็นผ่านๆแต่ว่าฉันยังไม่ได้ตั้งใจอะเห็นเห็นเห็นผ่านๆแต่ว่ายังไม่ได้เข้าไปอ่านอะไรอย่างเงี้ยคือออมมองว่ามันก็มันก็เป็นเรื่องของคนอื่นที่เขามีสิทธิ์ที่จะวิจารณ์อะนะคะ ก็ไม่เป็นไรเราตั้งใจทำหน้าที่ของเราให้ดีก็พอค่ะ แบบเต็มที่กับทุกโอกาสที่เราได้รับมาอะไรอย่างเงี้ยเนาะใช่ แล้วแต่คน ไม่น้อยนะคะ
กำหมัดไหม กำหมัด
ไม่กำหมัดเลย ไม่กำหมัดเลยก็แบบสามารถวิจารณ์ได้ค่ะ ใช
ที่จ่ริงคำถามแบบนี้เราก็เจอมาตั้งแต่แรกๆ
จริงปะเนี่ย แสดงว่าพี่เห็นส่งมาให้หนูอ่านด้วย
ไม่ ส่วนตัวเราว่าเหมาะสมไหม
เหมาะสมที่จะเป็นนางเอกไหม เขาเป็นนางเอกค่ะ เขาเป็นนางเอกค่ะ
ว่านี่สวยพอที่จะเป็นนางเอกแล้วหรอ
คือฉันเห็นผ่านๆคือฉันเห็น
I check it once, then I check it twice. Oh, look what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me do. Look what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me I don't like your king. Say that once belongs to you. You asked me for a place.
เหมาะสมไหม ที่จะเป็นนางเอกไหม เขาเป็นนางเอกค่ะ เขาเป็นนางเอกค่ะ เขาเป็นนางเอกใช่เขาสวย เวลามองก็เขาก็สวยตลอด ไม่ไม่เคยไม่สวยหน้าสด
สวยมาก ที่พูดออกคนชื่อต้องให้หลิงเป็นคนพูดเลยเนาะเออสวยไหมสวยไหม สวยมาก อ๋อ
ถามพี่หลิงดูตอนเอาหัวปูเป็นยังไงอะมันฟูจริงๆอะ
อ่า ไม่น้องก็เป็นคนที่ดูแลตัวเองใช่หน้าสดเขาก็เขาก็ใสอยู่แล้วไม่ต้องไม่ต้องอะไรมาก อืมน่ารักหน้าสดเขาก็หน้าสดเขาทักทักได้ค่ะน้องทักได้ <chuckles>